นี่ครับมื้อนี้มากินสุกี้ครับผม กำลังใส่ผักเลย <coughs> สุกี้ นี่มีหมูหมัก หมูหมัก เนื้อหมักครับผม เนื้อซอยหมักแล้วก็มีสบายนางน้ำ แล้วก็นี่ครับ กุ้ง ผ่าเรียบร้อย
เห็ดหอม
นี่ครับเห็ดหอมเห็ดหอมใส่ลงไป เห็ดหอมแล้วก็มีมีเห็ด
เห็ดเข็ม
เห็ดเข็มทอง นี่ครับเห็ดเข็มทองมื้อนี้ปาร์ตี้ ปาร์ตี้สุกี้เด้หลังจากปาร์ตี้ข้าวปุ้นไปแล้วเมื่อวาน <laughs> นี่ครับผัก กำลังของใหญ่เลย นี่ซุ่มเห็ดหมูนี่
เห็ดแล้ว
โอ้
ใส่แล้ว
มีคะน้าคะน้าต้นใหญ่น้ำแล้วก็มีข้าวโพดอ่อนนี่ครับน้ำจิ้มอันนี้น้ำจิ้ม สุกี้สูตร เอ่อ เต้าหู้ยี้นี่ อันนี้ก็เป็นน้ำจิ้มแจ่วแจ่วห่อนครับน้ำจิ้มน้ำดำแจ่วห่อน นี่อันนี้ก็น้ำจิ้ม เอ่อซีฟู้ดมันบ้านนะ ประมาณนี้แหละเดี๋ยวหาหม้อเดือดก่อน นี่ครับ
จิ้มไหม
กำลังเดือดได้ทีครับ
ชิมไหมคะ
กุ้งลงเนื้อลงหมูลง โอ้ย นี่ครับนี่ครับ
มันมาเพียบ
นี่
พ่อพ่อพ่อมันมาเพียบมันมาเพียบ
มันมาเพียบเลยเหรอ่ะ
อะไรมันมาเพียบ
นี่ครับผม เนื้อลวกไป บ่ต้องบ่ต้องลวกด้น บ่ต้องลวกด้นครับ
จุ่มถึงซื้อ
นิดหน่อยเออ พอสะดุ้งสะดุ้งนี่ละ
ไปกินของเฟนชาบูอ่ะเนื้อเขาบางๆจุ่มลงก็กินเลย
อืม นี่
มันมีเครื่อง
อืม อืม Hello my friend 你好 สวัสดียินดีต้อนรับสู่ช่องอ้ายหำกึ้งกินหลองให้เราครับผม ขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you ทุกการรับชมทุก เอฟ ซี นะครับ ช่วงนี้กับเทศกาลตรุษจีนเนาะขอให้มีความสุขในเทศกาลตรุษจีนและก็วันวาเลนไทน์ผู้ใดมีความรักก็ขอให้รักอย่างยืนต่อไปผู้ใดบ่ทันมีก็ ขอให้มีขอให้พ่อขอให้ได้ขอให้โดนเด้อครับ มื้อนี้อ้ายหำกึ้งมากินสุกี้ ปาร์ตี้สุกี้ว่ะหลังจากเมื่อวานนี้ ปาร์ตี้ขนมขนมจีน มื้อนี้ปาร์ตี้สุกี้ครับ มี หมูหมักเนื้อหมักผักสดโอ้หลายอย่าง แหมอ้ายหำกึ้งราดน้ำจิ้มมาเรียบร้อยใส่มาเป็นถ้วยเลย มา
ลุย
จัด โอ้วุ้นเส้นก็มี อืม อืม แม่งยังว่าเต้นอยู่ข้างหลังมาเนี่ย
<laughs>
อืม
ทำได้ดีสิลูก
อืม
อร่อยไหม
อร่อย
เผ็ดไหม
อืม ร้อน ผักกรอบด้วยครับ เนื้อก็นุ่ม แม่ให้ไปซื้อมาหมักเอง อืม
เหนือ
ปลาขี้ริ้วกรอบๆเลย
สี่สองสาม อะไรข้า
อืม
ดีสั้นเปิดหู ข้า
ไอ้มันโดนเสื้อผ้า
แซ่บขนาดครับ ลวกไปกินไปเลย แซ่บครับ แซ่บก็ไปกินในร้านเขาผมเลย
เยอะเกิน
นี่ ซัดเข้าไป ลวกๆพอสะดุ้ง อืม
กินไปเถอะ
อืม
เผ็ดอร่อยเผ็ดนะ ไม่ใช่
อืม
เออบ่เป็น
เห็ดอะไรเห็ดเข็มเหรอ
เออ
เห็ดเข็มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มเต้าหู้ยี้อร่อยมาก
เข็มทอง
นี่ครับเห็ดหอม
เข็มขาวก็เข็มทองก็เป็นสีทอง
นี่ ใส่ลงไป
วิหัวหลุด
กินขวาน
ไม่กินหัวมีถังขยะไหม
ก็วางไว้ข้างๆอ่ะลูก
วางข้างๆก่อนแล้วค่อยเททิ้งพร้อมกันทีเดียว
นี่ แม่ผักบุ้งด้วยนะ สักหน่อย
พักลุกเน่าไป
นี่ครับสบายหน้าครับ แล้วก็เนื้อครับ
ที่ไหนที่มาบ่ อืม ฟัง
อู้กุ้งได้หรือยังเนี่ย
ไปแล้ว
สุกก่อนนิดนึง
แม่ได้แล้วใช่ไหมเนี่ย
เออกินไป ดิบยังกินเลย
แต่เขาห้ามกินดิบ
ใช่ค่ะ
จิ้มลาลงไป จิ้มลาลงไป มิกมิกครับผม นี่
พี่จ้าไปเอาไม้แขวนผ้าให้ป้าหน่อยลูก ไม่เคยเห็นพี่จ้ากินกุ้งมาก่อนเลยเก่งมากๆเมื่อก่อนนี่ไม่ชอบเลย เดี๋ยวนี้กินใหญ่เลย
อ๋อ
มา
ใบมันอะ
นี่ครับ <coughs> ลวกมาแล้วเรียบร้อย
ถึงอ่ะ
อืมนี่ครับสบายนาง อืม
มันขึ้นอะไรไปนั่นอยู่บ่
ไป
อืม
หลังก็บ่เปิดไปซื้อไปซื้อแนวกินมากินอยู่ชั้นสอง
อืม
โอ้ย
อืม
เอาเถอะลูกเนี่ยกุ้งเนี่ยหนู เอาหัวมันหลุดร่วงหมด
อืม
หยิบเอากุ้งอ่ะ
อืม
จะทิ้งสิยังไม่ได้เคี้ยวเลย
ไม่เดี๋ยว
แม่ก็จะกิน
อืม
ควัน
สบายนางกรุบกรอบดีครับ
เอา เอาข้าวเจียวไหม
ให้แม่นะ
นี่ จัดมาอีกครับหมูหมัก หมูหมักอีกถ้วยหนึ่งเลย อืม มา อืม
หยิบหยิบเดินในตู้
อืม
เดิน ในตู้
เบอร์
เดินไปเดินไปในตู้
เอาอะไร
หยิบในตู้
เบอร์
ในตู้
เบียร์
อืม
เออกินนี่
จ้ากินอิ่มแล้วเหรอ
ดูดีๆระวัง
กินกุ้งหมดไปกี่ตัว
หลายตัวแล้วค่ะ
หลายตัว
ข้างหน้า ข้างหน้าเนี่ยกรอบครับ
เอาขวดนี้ให้แป๋วเหรอ
อืม
ได้
เปิดให้มันเนี่ย
อืม
คนบ่เคยกิน
คือ
บ่ชำนาญหัดกินไป มันสิได้สว่างสว่าง
อะไรสว่างสว่าง คืออะไร มันจะเป็นไหม
สมอง สมอง
มันมีแต่ตื้อสีเดียวแอลกอฮอล์
เราก็หัดกินจากเล็กๆน้อยๆไง
เอาก็กินนิดๆหน่อยๆบ่ได้ไปกินให้พ่อสิให้มัน เอาอันสบายไหม
อืม
อืมทั้งเนื้อทั้งหมูทั้งกุ้งอยู่ในหม้อเดียวกันเลยเหรอ
เออนั่นแหละ
แล้วไหนในหมูอันไหนเนื้อเนี่ย
น้าหัวแม่เดี๋ยว
อืม
อ่ะนี่หมู
หนูใช้หัวในการตักน้ำซุป
เอากุ้งใส่
อ่ะแม่
อะไรอ่ะหัวให้แต่แม่กินหัวนี่แหละไขมันขึ้นนะ
อุ๊ย
อืม มาสดหนังมันหน่อยจังหน่อย
เอาโอ้เอา
เอาถ้วยให้หน่อยสิถ้วยเล็กๆอ่ะ
อืม
เป็นน้ำซุปอ่ะ
อืม
เมื่อเช้าที่แม่ถามร้านขายหมูอ่ะ ที่ว่าไม่มีหมูสามชั้นสไลด์สไลด์แบบว่าไปจิ้มจุ่มเขาบอกไม่มีเนาะแต่ถ้าเขารู้แล้วเขาน่าจะทำนะเขาบอกไม่มีเครื่องหั่นใช่ไหมแม่ เขาน่าจะทำขายนะแบบนั้นก็น่าจะขาย
มา ว่ากันต่อด้วยผักและวุ้นเส้น จิ้มราดลงไป
อืมแม่ดูทำไม
อืม
เดือดเธอหมดเลย
ฮะ
น้ำมันเดือด
อืม
แม่ลองจิ้มดูดิอร่อยดิ
อ่า อืม
ไม่ชอบไม่ชอบกินว่างั้นเถอะ
อืม
มันก็ควรจะอร่อยแหละแต่ไม่ชอบกิน
จิ้มอะไร
เอามาละ
น้ำจิ้มอะไรน้ำจิ้มอะไร
จิ้มแจ่วฮ้อน
อืม
เอาไหม
อืมจิ้มอะไร
ตักใส่กัน
จิ้มอะไร
โหกุ้งกี่โลนะจีจ้ากินคนเดียวนะน่ะ
เก่งมากเลยลูก น้ำแข็งให้หน่อย
เอาแต่ใจอะทีนี้
ใช่ไหมที
ลุยกันต่อครับ
อืมมันสูงตัว
ฉันรู้สึกว่าเอวเธอยาวขึ้นขาเธอยาวขึ้นนะเนี่ย
มันสูงตัว
อืม
เออสูงขึ้นเอวยาวขึ้นนะ
ยาวเลยที่นอนเนี่ย
เอวยาวตูดงอน นี่แหละเป็นสรีระของคนสวย
เอาวุ้นเส้นบ่
ไม่ใช่
แล้วปรุงล่ะ
เอออย่ามีพุงแล้วกัน เพราะพอพุงมันก็จะเป็นหมูกระโดนขึ้นมาทันที
อืม
มันไปกินอยู่ร้านเขาสามพันเด้อ คุณเบิ่งแน่นมขึ้นล่ะพุ่น
มีผัวเร็วบ่ได้เด้ มันบ่ได้แย่งเนาะสมมุติมีผัวไปก็ไปอยู่โลกส่วนตัวเจ้าของบ่ได้อยู่กับผมเออก็สมมุติว่ายังเป็นสาว
มัน เออ
แซ่บขนาดครับพี่น้อง คลิปนี้ก็บอกกันเท่านี้แหละครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับผม
จะ